สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบห้านาฬิกาค่ะ เกิดเหตุคนร้ายจี้รถขนเงินธนาคารที่จังหวัดระยอง แต่ไม่สามารถเปิดตู้เซฟได้นะคะ จึงจี้เอาสร้อยคอทองและปืนของพนักงานขับรถไปแทนค่ะ คนร้ายสองคนสวมหมวกไหมขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้ปืน เอ็ม สิบหก จำนวนสองกระบอกจี้รถขนเงินธนาคารที่อำเภอบ้านช้างจังหวัดระยอง แต่พนักงานขับรถ ขณะที่พนักงานขับรถขนเงินกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านข้าวแกงริมถนนสุขุมวิท โดยคนร้ายจับพนักงานใส่กุญแจมือก่อนจะบังคับให้ไขกุญแจตู้เซฟในรถแต่ไขไม่ได้ จึงจี้เอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทและปืนสั้นของพนักงานแทนก่อนจะหลบหนีไป เบื้องต้นตำรวจได้กระจายกำลังออกติดตามพร้อมทั้งนำภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดมาตรวจสอบค่ะ ต่อกันที่ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ผ่านร่างกฎหมายเร่งด่วนที่คสช.เสนอมาแล้วนะคะจำนวนสี่ฉบับโดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติทวงถามหนี้ค่ะคุณวรพัฒน์พัทยากุลรายงานสดจากอาคารรัฐสภาเชิญคุณวรพัฒน์ค่ะ
ครับคุณลิลิยาครับล่าสุดที่ประชุมสนช ก็ได้ผ่านความเห็นชอบรับหลักการพรบทวงถามหนี้แล้วนะครับโดยได้ตั้งคณะกรรมาธิการทั้งหมด ยี่สิบห้า คนจะใช้เวลาในการแปลยติทั้งหมด เจ็ด วันครับ
ปิดการแสดงตนนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลได้ครับ ครบเป็นองค์ประชุมนะครับ มีท่านใดยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ไหมครับลงคะแนนนะครับ เจ้าที่ส่งผลครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกท่านนะครับเห็นด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามไม่เห็นด้วยไม่มีนะครับงดออกเสียงสาม เพิ่มบทบาทเพิ่ม
การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติใช้เวลา ห้า ชั่วโมงในการพิจารณาร่างกฎหมาย ห้า ฉบับที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เสนอมาประกอบด้วยร่างพรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการร่างพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองร่างพรบประกันวินาศภัยและร่างพรบประกันชีวิตซึ่งที่ประชุมมีมติผ่านร่างและคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาจำนวน สิบห้า คนกำหนดการแปลยติทั้งหมด เจ็ด วันจากนั้นที่ประชุมได้พิจารณาร่างพรบการทวงถามหนี้ที่มีการเลื่อนการพิจารณามาจากเมื่อวานนี้ซึ่งนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังชี้แจงว่าเป็นการเป็นร่างพรบที่ยกร่างขึ้นใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาการทวงหนี้ที่ไม่เหมาะสมต่อลูกหนี้ทั้งการใช้ถ้อยคำที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างรุนแรงการคุกคามโดยขู่เข็น กำลังประทุษร้ายโดยกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้ต้องจดทะเบียนประกอบการธุรกิจทวงถามหนี้ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของกระทรวงโดยการห้ามไม่ให้ผู้ทวงถามหนี้ติดต่อกับผู้อื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้เว้นแต่บุคคลที่ลูกหนี้ได้มอบอำนาจและต้องการและต้องไม่กระทำในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรงใช้วาจาหรือภาษาที่เป็นการดูหมิ่นเสียดสีลูกหนี้ทั้งนี้ยอมรับว่าร่างดังกล่าวยังไม่ครอบคลุมหนี้นอกระบบแต่เห็นว่าในชั้นกรรมาธิการสามารถปรับแก้ไขได้ขณะที่สมาชิกสนช.แสดงความเป็นห่วงร่างกฎหมายนี้เป็นเรื่องสำคัญขอให้พิจารณาอย่างรอบคอบทั้งให้ครอบคลุมลูกหนี้นอกระบบและให้บังคับใช้ได้จริงในทางปฏิบัติสอดคล้องกับปัจจุบันเช่นการทวงหนี้ผ่านโซเชียลมีเดีย หลักการอภิปรายที่ประชุมลงมติ หลักการวาระแรกนะครับด้วยคะแนนหนึ่งร้อยหกสิบแปดเสียงงดออกเสียงสี่เสียงและกำหนดให้ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญพิจารณาจำนวนยี่สิบห้าคนกำหนดแปรยติภายในเจ็ดวันครับ จากนั้นนะครับที่ประชุมก็ได้สั่งปิดประชุมในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประธานสนช.นะครับก็ได้นัดสมาชิกประชุมอีกครั้งในวันพฤหัสบดีหน้าที่สี่กันยายนครับและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาครับคุณลีลียาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวรพัฒน์ค่ะปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศค่ะผู้นำเปรูก็ชมเชยการทำงานของตำรวจที่สามารถยึดโคเคนน้ำหนักกว่าหกตันซึ่งซุกซ่อนอยู่ในกระสอบถ่านหินเตรียมส่งออกนอกประเทศค่ะ ประธานาธิบดีออลันตาฮูมาลาของเปรูกล่าวยกย่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่สามารถยึดโคเคนได้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง หกจุดห้า ตันโคเคนเหล่านี้ถูกขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติซุกซ่อนอยู่ในกระสอบถ่านหินโดยบรรจุโคเคนอยู่ในห่อขนาดเท่าก้อนอิฐปิดผนึกแน่นหนาเตรียมส่งไปยังยุโรปแต่ตำรวจได้ตรวจพบในคลังสินค้าซึ่งตั้งอยู่ในเมืองชายฝั่งทางภาคเหนือเสียก่อนจากการสืบสวนพบว่าบริษัทส่งออกถ่านหินซึ่งพัวพันกับการขนโคเคนนี้ได้ส่งถ่านหินไปยังสเปนและเบลเยียมมาตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนเป็นอย่างน้อยโดยสหรัฐและสหประชาชาติระบุว่าเปรูเป็นชาติผู้ผลิตโคเคนรายใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
น้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเน่าเสีย เป็นปัญหาของประเทศมาโดยตลอด วันนี้ คสช.มุ่งมั่นบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ด้วยความคุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ คสช.พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน เราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำของประเทศไปด้วยกัน น้ำคือชีวิต